สวัสดีค่ะ แพรวอีซูซุลำปางค่ะสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะคะรถรุ่นที่พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้า แล้วก็โปรโมชั่นดีๆเนี่ยมีตัวไหนที่แพรวจะนำมาฝากไปดูกันค่ะ ตัวแรกเลยนี่นี่ พร้อมส่งมอบนะคะ รถคันนี้จอดอยู่ที่อีซูซุสาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปางค่ะนี่ ตัวนี้เป็นตัว Highlander สองจุดสอง เกรด L นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะทุกคนนะ รุ่นนี้สีนี้นะคะ มีส่งมอบให้กับลูกค้าเลย ลดราคามาที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะ เป็นสีขาวด้านนะคะ ตัวนี้แถมทุกอย่างให้หมดเลย ประกันภัยชั้นหนึ่งพรบทะเบียนใส่กระบะไลเนอร์ให้ติดฟิล์มให้นะคะ เป็นรถ Open Cab นะ และนะคะ โปรโมชั่นดีๆสำหรับเดือนนี้ คันนี้สีนี้เท่านั้นนะคะ คุณถ้าหากว่าเป็นข้าราชการทักมาหากันได้เลยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนี่ คุณได้รถคันนี้นะคะ ไปใช้งานได้เลยนะคะ และนะคะเรายังมีตัวสี่ประตูนะสำหรับคนที่กำลังมองหารถสี่ประตูนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษสุดๆ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับบุคคลทั่วไปยังมีให้มีรุ่นอะไรบ้างทักหาแพรว และพิเศษไปกว่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นพนักงานบริษัทที่เป็นสมาชิกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คุณรับไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นี่บอกได้เลยว่าช่วงนี้นะคะโปรดีสุดๆนะคันนี้นะคะอยากได้ทักหากันได้เลย ตัวนี้นะคะราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ถ้าบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่ข้าราชการ คุณใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะอยากได้ทักหากันนะจ๊ะ ตัวนี้นะเป็น Highlander สองจุดสอง เกรด L เกียร์ธรรมดานะคะ กล้องหลังติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะกันชนท้ายติดมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มีหน้าจอแสดงผล แปด นิ้วให้เรียบร้อยแล้วนะคะไปไปดูภายในกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสูงนะทุกคนนะเป็น Highlander นะคะ นี่ทักหากันได้เลยนะ บอกได้เลยว่าคันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าเลยนะคะภายในนะคะ นี่เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะ นี่ค่ะ ภายในเป็นสีดำดูแลง่ายนะคะ เปิดแคปได้นะ เปิดแคปได้ นี่แคปกว้างมาก นะ ถ้าครอบครัวคุณยังไม่ใหญ่มากๆเนี่ย คุณสามารถรับรุ่นนี้ออกไปใช้งานก่อนได้เลยนะคะ อย่าบอกว่ารถเนี่ยจะซื้อแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะ มันจะเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดนะคะ รับรองว่าผ่านไป หก ปี เจ็ด ปีนะคะ นวัตกรรมใหม่มาเทคโนโลยีใหม่มาคุณอยากได้คันใหม่แน่นอน หรือแม้กระทั่งว่าครอบครัวของคุณใหญ่ขึ้นนะ มีลูกมีหลานมีเหลนนะคะ คุณจะต้องขยับขยายจากแคปเป็น สี่ ประตู จาก สี่ ประตูเป็น มิว เอ็กซ์ แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นนะคะ มารับคันนี้ไปใช้ก่อนได้ ถ้าหากว่าครอบครัวคุณยังไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ตัวนี้เน้นขนของค้าขายใช้ในพาณิชย์เนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสอง ของเรานะคะ นอกจากจะแรงขึ้นแรงบิดมากขึ้นนะแรงม้ามากขึ้นแล้วนะยังประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยนะ ถ้าอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ให้ทักมาหาแพรวแล้วมาซื้อคันนี้ไปใช้กันนะจ๊ะ โอเคนะคะ อยากได้คันนี้สีนี้ทักหากันได้เลยค่ะ เหลือคันเดียวเท่านั้น มีคันเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงนะคะ โปรโมชั่นเด็ดและที่สำคัญคือรับรถได้เลยนะคะ ภายในเดือนนี้นะ ทักหาแพรวได้เลยนะนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคัน ดันทุกเขต เชื่อแพรวใช้อีซูซุดี